ก็ขอให้ ดวงวิญญาณนะครับนะ ไปสู่สุคติ นะครับลาวนี่ฉีดวัคซีนดีนะเห็นไหมประเทศรอบๆบ้านเราเนี่ยได้แต่วัคซีนดีๆนะแต่ของเราก็ตามยถากรรมนะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเสื้อบอลครับก็ เหมือนเดิมนะครับผมจะเอา เสื้อบอลมาให้ดูว่า มันมีทีมอะไรบ้างนะ เขาฝากผมมาประมูลนะครับนะก็เดี๋ยวก็จะ ไล่เรียงกันไปทีละตัวเลยนะ วันนี้เป็นวันที่ 23 นะกรกฎาคม นะวันนี้ยอด ผู้เสียชีวิตจากโควิด 114 คนนะ ก็ขอให้ ดวงวิญญาณนะครับนะ ไปสู่สุคติ นะครับส่วนพวกเรา <laughs> ก็ต้องดูแลตัวเองนะครับนะผมใส่เสื้อเชียงใหม่ FC นะสวยไหมนะ ผมก็กะว่า ผมจะใส่ทุกวันเลยนะเพราะว่า มันเป็นสีดำนะแล้วก็ ผมว่ามันสวยดีนะเป็นสีดำ ชอบครับผม ใส่ทุกวันเลยเดี๋ยวจะใส่ไปถึงนู่นอ่ะ วันที่ 30 นะครับนะ30 เดือน <laughs> กรกฎาคมนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่ามันมีทีมอะไรบ้างนะครับ ว้าว เชียงรายนะรู้สึกว่าเป็นโค้กครับนะ เพราะก็ติด <laughs> อาร์มโค้กครับมานะมี BG ว้าวสวยด้วยเฮ้นะ ด้านหลังติดเบอร์ ดิเอโก้เฮ้นะBG อีกตัวหนึ่งนะ นี่นะด้านหลังติดเบอร์ สารัตนะครับสารัตอยู่เย็นนะเดี๋ยวท้ายคลิปนะผมจะบอกว่าทำยังไงถึงได้เสื้อพวกนี้นะ นะก็ผมว่าแหละนะดูคลิปผมไม่จบนะครับเพราะถ้าท่านดูจบอ่ะท่านก็จะได้ไม่ต้องมาถามอะไรผมเลยนะ โอเคนะ มาต่อมาก็เป็น ขอนแก่นเนาะขอนแก่นนะนี่นะ ผมเห็นเนี่ยขอนแก่นเข้ามาผมทีไรเนี่ยส่วนมากจะติดเบอร์2นะผมว่าเบอร์2จะต้องเป็นซุปเปอร์สตาร์ของจังหวัดของขอนแก่นยูไนเต็ดแน่เลยนะ อันนี้ก็เป็นอันนี้กางเกงนะเป็นกางเกงหนองบัวนะอันนี้ก็เป็นกางเกงชัยนาทนะ นี่เป็นผ้าพันคอชัยนาทนะครับ นกใหญ่พิฆาตชัยนาท FC กางเกงนะกางเกงสุพรรณนะพร้อมกับถุงเท้านะครับนะ เขาก็ให้ลงคู่เหมือนกัน อันนี้เป็นกางเกงชัยนาทนะสีชมพู อันนี้ทีมอะไรเนี่ยฟุตซอลอ๋อเป็นเสื้อฟุตซอลนะสวยอยู่สวยอยู่เอ้ยมีไอ้นี่ด้วยกางเกงแบงคอกนะเป็นผ้าล่มนะ ซ้อม ทีมชาติไทยโอ้สวยเลยโอ้นะมีแต่ของสวยๆนะ ครับนะแจ็คเก็ตมรณบัณฑิตนะเอ้ยไม่ใช่ดิมเกษมบัณฑิตนะเป็นแจ็คเก็ตผ้าล่มนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูในลาวกันบ้างนะในลาวนะนี่ ลาวนี่ฉีดวัคซีนดีนะ เห็นไหมประเทศรอบๆบ้านเราเนี่ยได้แต่วัคซีนดีๆนะแต่ของเราก็ตามยถากรรมนะ อ่ะโอเคมาดูกันต่อดีกว่านะ แอมเมเลียนะนี่นะ แอมเมเลียยังไงก็ต้องติดเบอร์ธีรศิลป์อยู่แล้วใช่ไหม <laughs> นะฮิโรชิมานี่นะฮิโรชิมาเขาติดเบอร์ธีรศิลป์อยู่แล้วครับนะซ้อมเมืองทองนี่นะซ้อมเมืองทองนะ อีกตัวหนึ่งครับ นะ เฟกนี่แน่นๆทุกจุดเลยนะยังไม่มีแตกเลยถือว่ายังโอเคอยู่ กวินกวินกวินนะประตูเมืองทองนะครับ อีกตัวหนึ่งนะตัวนี้นี่จำได้เลยปี 2013 นะอันนี้เป็นเวอร์ชั่นมูลนิธิไทยคม FA ครับนะ ติดเบอร์กวินกวินกวินนะทีมชาติไทย ยังไงก็ต้องเบอร์ 10นี่นะ ธีรศิลป์แดงดานะครับอันนี้เป็นอะไรเนี่ยซ้อมทีมชาตินะเป็นไงสวยๆหลายตัวนะ <laughs> นะ วันนี้มีรอยยิ้มหน่อย คลิปที่แล้วมาอย่างบูดเลย นะ นะเป็นเสื้อยืดเมืองทองเจอกับ ซัปโปโรนะ ซ้อมนะซ้อม ซีเกมที่สิงคโปร์นะครับ เสื้อยืดนะทีมชาติ4ถ้วยเลยนะแชมป์ ซูซูกินะโปโลนะโปโลนะ ทีมชาติไทยนะเกตแฟนบอลนะ ใครยังไม่มีเสื้อดำนะ <laughs> นะรีบๆเอาประมูลเอาไปเลยนะเสื้อดำนะครับนะ อยุธยาครับผม นครราชสีมานะเชียงรายครับผมเชียงรายนะน่าเป็นเสื้อซ้อมนะครับอ่ะที่จริงก็อย่างที่ผมบอกแหละมันก็มี เยอะกว่านี้แหละแต่ว่าผมก็คัดมาให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะถ้าใครอยากได้นะครับนะ เข้าไปกดเลยนะครับ พิมพ์นะใน Facebook เป็นภาษาอังกฤษนะสถาพรสาอาด นะเสร็จแล้วนะครับก็กดติดตามไว้นะ ก็โอเคนะวันนี้ผมก็ มานะเอามาให้ดูประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับนะ ก็นะช่วงนี้เสื้อเข้ามาเยอะนะใครไม่มีช่องทางในการขายหรือขายไม่ออกเนี่ยนะก็ทักผมมาได้เลยนะครับนะโอเคสำหรับคลิปวันนี้ผมขอตัว ชิ่งไปก่อนแล้วกันครับนะสวัสดีครับ